คือวันนี้ผมอยากได้เงิน ก็อย่างที่หลาย ๆ คนรู้นะฮะว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบถ้าชนะแล้วเราจะได้เงินใช่ไหมล่ะ อ่ะ เรามาเล่นกันดีกว่า นี่ครับผมมาแล้ว โอ้โห สวัสดีหุ่นโกโกวา มาแล้ว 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 ฮึบ ไม่มีใครเป็นไร ไม่มีใครเป็น นั่น นั่น ไม่น่าพูดเลย มันเร็วขึ้น แย่แล้ว เร็ว เร็วขึ้น เร็วขึ้น ไม่นะ ดูหน้ามันสิครับ หน้าเหมือนปลาทองเลย เฮ้ย รอดแล้ว โอ้โห 44 ดอลลาร์ 44 ดอลลาร์ไม่พอหรอกตอนนี้ ต้องการเพิ่มอีกนิดนึง นิดนึง ด่านนี้ต้องจับทีมใช่ไหม จับทีม 4 คน เฮ้ยเพื่อน 4 คนครบแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เราเป็นสีฟ้า เอ้า หุ้ย คนแรกเลย เพื่อน เอาเลยเพื่อน มันไม่ยากนะเพื่อน เออ ต่อไปผมอันที่สอง ผมอันที่สองใช่ไหม อันนี้อะไร 3 เฮ้ย อันนี้จำได้ อันนี้ ล่ม อันนี้ 5 6 โอเค เรียบร้อย เมื่อกี้เกือบจำไม่ได้แล้ว เร็วเข้า ไปต่อ เร็ว ไปต่อ อันสุดท้าย อันนี้คือ เมื่อกดตามแพทเทิร์น แย่แล้ว 30 วิเพื่อน ผิดอีกแล้วเพื่อน ไม่ทันแน่เลยอ่ะ ไม่ทัน โอ้โห เพื่อน เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดครั้งที่2ของผมแล้ว หยุด มีคนขยับ เรียบร้อย หยุด หยุด ยังไงก็ทัน ยังไงก็ทัน หยุดก่อน หยุดก่อน นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวเอง เอา save ไปก่อน เรียบร้อย ผ่านแล้ว ผมว่ายังไงหน้ามันก็เหมือนปลาทองอยู่ดี 44 ดอลลาร์เหมือนเดิม วิ่งไปด่านต่อไปกันเลย เฮ้ย พา warp มาเลยอ่ะ เยี่ยมมาก It's night time คืออะไร คืออะไรกันอ่ะ อ๋อ โจมตีกันแน่เลยใช่ป่ะ ต้องโจมตีกันใช่ไหม เอาชีวิตรอดในคืนนี้ให้ได้ โอเค จัดไป โอเค มันเกิดแบบจลาจลขึ้น ผมต้องหนีให้ได้ เยี่ยมไปเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้ใคร การมาป้องกันแล้ว การมาแล้ว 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 ใครยิงอะไร เฮ้ย มันใช่ไหม 69 ดอลลาร์ ก็ต้องการอีกสัก 80 ดอลลาร์ ก็น่าจะกลับบ้านได้แล้วเนาะ แต่เกมนี้ไม่มีโหวตนะฮะ ต้องเล่นต่อไป เยี่ยมนะครับ เรากลับมาอยู่กันที่เดิมอีกแล้วนะฮะ อีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปเลือกทีมมาเถอะ ขอทีมดีๆแล้วกันนะ ทีมดีๆนะฮะ สีฟ้าก็ได้อะ เพื่อน มาอยู่ด้วยกันเพื่อน อยู่ที่อื่นดีกว่า คนนี้ได้ไหม ทีมนี้ก็ได้ มันดูแปลกๆแฮะ ทีมนี้ก็โอเคนะ สีชมพู ผมเล่นคนแรกอีกแล้ว เยี่ยม คนแรกอีกแล้ว ตักจีผมเล่นด้วย ยังไงวะ ปึ๊บโอเคโอ้โหเมื่อกี้ยากอยู่นะต้องกดเร็วๆไปต่อไปต่อไปต่อ ตรงนี้ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยเพื่อน เร็วกว่าผมเยอะ ถูกหมดถูกหมด ผ่านแน่นอน ไปเร็วไป มันจะไม่ยากตรงด่าน4นี่แหละครับ ตรงนี้แหละยาก เพื่อนเฮ้ยโอ้โหเพื่อนเราโคตรเก่ง ทันแน่นอนเพื่อนทันไหมจะทันไหมเนี่ยทันแน่นอนของผมนี่คือจะทันหรือไม่ทันกันแน่ต้องมาดูเพื่อนเขาเล่นก่อนนะฮะ อันเดียว ครบไหมน่ะเฮ้ยผ่านแล้วโอ้ยเพื่อนขอบคุณมากเพื่อนที่แบก เอาเป็นว่าเกมเนี้ยคือเราต้องมีความสามัคคีอะเนาะ อ๋อผมก็ว่าอยู่ไอ้ปลากวนนี่คืออะไรไว้โดดเล่นรอนี่เอง มาแล้วห้องนี้ จับทีมอยากได้สัก2คนก็ได้1คนก็ดีนะฮะมันจะมีหรือเปล่า1คนผมก็ไม่รู้เหมือนกันอยากได้สัก 2-3 คนเนี้ยได้ปะ2คนก็ได้เหมือนจะมี3ราวนะฮะ เอาห้องสีฟ้าได้ไหม เร็ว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  ปิดประตู ล็อกเรียบร้อย เอ๊ะ เดี๋ยวนะขาด1คนแป๊บนึงแป๊บนึง2คน2คน มานี่เพื่อนมานี่เร็วๆเพื่อนมานี่2คน บ๊ายบายผมลืมอ่านนี่เรียบร้อยผู้เล่น2คน เรียบร้อยแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเรารอดแล้วเรารอดแล้วเพื่อน2คนเกือบไม่รอดแล้วเพื่อนเรารอดแล้วเพื่อน โอ้โหวาร์ปมาเลยเยี่ยมแล้วคนนั้นคือการ์ด ปิดประตู1คนล็อกประตูเรียบร้อยอันนี้คือง่ายเลยครับ1คนเนี่ย มีใครเป็นไรหรือเปล่าตอนนี้ เหมือนจะรอดทุกคนนะครับผมว่า มันง่ายเกินอันนี้3คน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  ปิดล็อกเร็วโอเคเรียบร้อยเพื่อนขอบคุณมากเพื่อน เพื่อนล็อกเพื่อนล็อกอย่าเปิดอย่าเปิดเพื่อน เดี๋ยวเราแพ้เดี๋ยวเราแพ้ไม่เอาเพื่อน รอแหละโอเคชนะแล้วได้มา4 win ได้มา4 win เกือบไม่รอดจริงจริงเกือบไม่รอด ได้เงินมา125 ดอลลาร์เยอะพอใช้ได้อยู่เยอะอยู่ตอนนี้เยอะอยู่แล้วด่านต่อไป เข้าไปเลย อันนี้คือชักเกยอร์เหรอเอาเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวคือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรครับเนี่ย ไม่เอาละไอ้เงินนี่คือพอเลยพอไม่เอาละเงิน อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้โอ้โห สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมบ๊ายบาย